ตัวนี้นะครับ 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับ ลูกหนึ่งทำงานรอบต่ำ อีกลูกหนึ่งทำงานที่รอบสูงนะครับจะเป็นกล้อง 360 องศานะครับ เวลาเราหักเลี้ยวความเร็วต่ำเนี่ยเขาก็จะเปิดฉายมุมอับสายตาให้เราด้วย การควบคุมความเร็วคงที่พร้อมรักษาระยะห่าง จะมี stop and go ด้วยนะครับผมทำงานถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ เวลามีรถที่มาจากมุมอับสายตาเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นแสงสีส้มให้นะครับผม อันนี้เป็นช่วยลดอาการท้ายสะบัดได้ด้วยนะครับผมวัดลิงก์ของเรานะ ผมสัมผัสเดียวเพื่อ ขึ้นและลงได้เลยนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาพบกับ Next-Gen Everest นะครับตัวนี้เป็น 4x2 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับเกียร์ออโต้10 สปีดเป็น bi-turbo ด้วยนะครับเทอร์โบคู่ของเราตัวนี้นะครับ210 แรงม้าแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรเลยนะครับผมตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับลูกหนึ่งทำงานรอบต่ำอีกลูกหนึ่งทำงานที่รอบสูงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าออปชันที่ติดมากับตัวรถของตัวท็อปขับ 2 ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ด้านหน้านะครับผมตัวนี้เป็นกระจังทำสีนะครับจริงๆเป็นสีโครเมียมนะเราทำสีดำใหม่นะครับผมแล้วก็ตรงโลโก้เนี่ยจะเป็นกล้อง 360 องศานะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่ฉีดนะครับฉีดกล้องให้ด้วยนะเวลาเรากดปัดน้ำฝนนะครับเผื่อกรณีที่เวลา มีโคลนหรือว่ามีอะไรมาติดนะครับเราก็สามารถล้างได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นช่องระบายอากาศขนาดใหญ่นะครับผมในกรณีที่ขับรถแล้วลมมันเข้าไปในห้องเครื่องเนี่ยก็หมุนอากาศนะครับผมทำให้ห้องเครื่องเราไม่ร้อนด้วยนะครับไฟหน้าของเรานะครับเป็น LED reflector นะครับแล้วก็ไฟ Daylight C-Cam ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของ Next-Gen Everest นะครับผมตัวนี้ทำงานเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผมพร้อมกับปัดน้ำฝนออโต้นะครับผม แล้วก็ ไฟตัดหมอกของเรานะครับเป็น LED ด้วยนะครับผมตัวนี้เวลาเราหักเลี้ยวความเร็วต่ำเนี่ยเขาก็จะเปิดฉายมุมอับสายตาให้เราด้วยนะครับ สังเกตนะครับตัวนี้ผมจะตกแต่งสี ให้เหมือนกับตัวสปอร์ตนะครับทำสีดำใหม่นะ แล้วก็มีกล่องเรดาร์ด้านล่างตรงนี้นะครับผม ซึ่งเป็นการทำงานของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับจะเป็นการควบคุมความเร็วคงที่พร้อมรักษาระยะห่างแล้วก็ Ford Next-Gen Everest ของเราเนี่ยจะมี Stop and Go ด้วยนะครับผมทำงานถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับตัวนี้เสถียรมากๆเลยนะครับผมเคยใช้งานมาแล้วนะก็เสถียรถือว่า เวลาใช้ในเมืองเนี่ยมันหยุด แล้วก็รถคันหน้าไปต่อมันก็ขับตามเลยนะครับผมด้านข้างนะครับ เรา ทำสีล้อใหม่นะครับให้เหมือนกับตัวสปอร์ตเลยนะจริงๆแล้วมันเป็นสีอลลอยนะครับแต่ว่าเราทำเป็นสีดำเงาให้เหมือนตัวสปอร์ตเลยนะครับผมแล้วก็ระบบเบรกเราเป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับผมแล้วก็ปีกนก2ชั้นพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับด้านหลังเป็นวัดลิงก์คลิปด้านข้างนะครับสามารถระบายอากาศจากห้องเครื่องได้ด้วยแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับผมมันจะเขียนว่า bi-turbo เพราะว่า10 เกียร์เนี่ยก็คือเทอร์โบคู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น 4x2 หรือ 4x4 นะครับได้เทอร์โบคู่ทั้ง2รุ่นเลยนะครับ กระจกหูช้างนะครับทำสีใหม่เหมือนกันนะครับทำสีดำเงาเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้จะมีกล้อง360องศาด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟส่องพื้นนะครับเวลาปลดล็อกรถก็จะมีไฟส่องสว่างพื้นให้ด้วยนะครับเวลาอยู่ในโรงรถมืดๆเนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งอันตรายสิ่งแปลกปลอมสัตว์หรือว่า แก้วหรือว่าเป็นตะปูอะไรพวกนี้ครับก็ช่วยเราได้ด้วยนะครับแล้วก็กระจกด้านข้างเนี่ยจะมี blind spot radar นะครับผม ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ตรงไฟท้ายนะครับเวลามีรถที่มาจากมุมอับสายตาเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นแสงสีส้มให้นะครับผม ด้านข้างนะครับติดฟิล์ม ก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ว่าชอบความเข้มความอ่อนแบบไหนนะครับผมก็เลือกได้เลยประตูเป็น smart keyless นะครับผมแต่สัมผัสเดียวนะครับเพื่อล็อกรถหรือว่าคล้องจากด้านในเนี่ยก็ปลดล็อกรถนะครับผม ตัวอะคริลิกไทเทเนียมแบบนี้นะครับผม บันไดด้านข้างนะครับตัวนี้ก็ทำสีเห็นไหมเอ่ย ทำสีใหม่นะครับผมเป็นสีดำแล้วก็ตัวนี้เป็นวัสดุกันลื่นด้วยนะครับมีร่องสำหรับทำความสะอาดด้วยนะครับผมก็ทำความสะอาดง่ายตัวนี้รองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับเพราะว่ายึดกับคัสซีของตัวรถนะครับผมด้านหลังนะครับช่วงล่างเราเป็นคอยสปริงแบบวัดลิงนะครับมันก็จะมีจุดยึด6จุดนะครับด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นแขนแล้วก็ด้านหลังจะเป็นดึงแบบนี้นะครับผมก็อันนี้เป็นช่วยลดอาการท้ายสะบัดได้ด้วยนะครับผมวัดลิงของเรานะด้านหลังเนี่ยจะเป็นไฟ LED นะครับผมเต็มระบบแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะแล้วก็ คำว่า Everest เนี่ยอยู่ข้างในนะครับผมมันจะเป็นเหมือนครอบอยู่นะครับผมแบบนี้เลยนะ มีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์นะครับผมแล้วก็มีตรวจจับ การชนจากด้านหลังด้วยนะครับเวลาถอยออกจากช่องจอดนะครับผมตัวนี้ก็เบรกให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี เตะเซ็นเซอร์นะครับเพื่อเปิดแฮนด์ฟรีได้ด้วยนะครับผมตัวนี้เปิดได้จากตัวรถเปิดได้จากรีโมทแล้วก็เปิดจากการเตะแฮนด์ฟรีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็น เบาะแถวที่3นะครับปรับไฟฟ้านะครับ ในเอเวอเรสต์ รุ่นท็อปของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นขับ2และขับ4ได้เบาะไฟฟ้าแถวที่3นะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมสัมผัสเดียวเพื่อ ขึ้นและลงได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับผม น่าใช้นะครับเอเวอเรสต์ตัวท็อป แล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูว่ามันมีระบบกันหนีบด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูว่า มันจะนิ่มนวลกว่าตัวก่อนนะครับเพราะว่าตัวก่อนเนี่ยอาจจะต้องหน่วงนิดนึงนะครับผมแต่ตัวนี้พอเวลามันสัมผัสตัวเราเนี่ยมันนิดเดียวก็จะรู้สึกว่า โอเคมีคนอยู่นะมันจะเป็นป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวดูภายในกันบ้างครับ ภายในตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะพาลีนด้วยนะครับผมลืมแจ้งนะอันนี้พอเป็นเบาะพาลีนเห็นไหมครับผมมีการเดินลายไม้แบบนี้นะครับแล้วก็ไฟ ambient light ตรงนี้นะครับไฟตกแต่งห้องโดยสารเนี่ย สามารถเปิดได้หรือว่าปิดได้นะครับผม วัสดุเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดเลยนะครับผมก็เป็นวัสดุสำหรับตัวท็อปนะครับก็จะดูพรีเมียมแบบนี้หน่อยนะครับผม แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวดันหลังให้ด้วยนะเวลาขับไกลๆนะครับเมื่อยหลังก็ดันหลังเพื่อลดอาการเมื่อยล้าได้ด้วยนะครับผมเบาะพาลีนแบบนี้เลยนะครับผม ผมว่าเบาะพาลีนเนี่ย มันใช้ได้กับ คุณลูกค้าทุกกลุ่มอายุเลยนะครับมันดูไม่แก่นะครับผม มันดูไม่แก่นะครับวัยรุ่นก็ใช้งานได้ผมว่า สีมันออกไฮโซนะครับผมชอบเลยนะผมชอบเลยนะ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบสี่ก้านนะครับผมตรงนี้ปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงนะครับ ยุบเข้ายืดออกก็ปรับตามสรีระได้เลย แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเหมือนกันมีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะครับสามารถตั้งค่าได้เห็นไหมหรือว่าปรับ manual ก็ได้ไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังนะครับผมมีหมดเลยนะครับตรงนี้ที่ผมบอกว่าเปิดฝาท้ายจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เบาเรือนไมล์นะครับสามารถเบาได้เพิ่มได้แล้วก็ถามว่าสมมุติว่าไฟหน้ามันสูงมากนะครับก็ปรับให้มันต่ำไม่ไปทิ่มตากับรถที่สวนกันเรามานะครับผมหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นจอขนาด 12.1 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียบสายเหมือนตัวเก่านะครับดึง Google Map ขึ้นมาโชว์ได้เลยแล้วก็เล่นแอปเพลงได้แล้วก็เล่น YouTube ได้นะครับเล่นเพลงนะครับไม่สามารถดูภาพได้นะครับผมแล้วก็แอร์อิสระแยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้ตามผู้โดยสารของแต่ละท่านนะครับผม มีช่องนะครับสำหรับชาร์จไร้สายด้านล่างให้ด้วยนะครับผมถ้าโทรศัพท์รุ่นไหนเป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็มี USB ตรงนี้ด้วยนะครับผม เกียร์ออโต้10 speed นะครับผมพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮนะครับผมออโต้โฮเนี่ยก็ใช้งานง่ายนะครับผมเราตั้งค่าจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เวลา สมมุติว่าติดไฟแดงนะครับผมเราเหยียบเบรกแล้วจะมีรูปมือนะครับสีเขียวขึ้นก็คือเราสามารถยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับโดยที่เกียร์ยังเป็นเกียร์ D อยู่นะรถมันจะเบรกให้โดยที่เราไม่ต้องดึงเบรกมือแล้วก็เหยียบเบรกไว้นะครับผมแล้วเวลาสมมติว่าไฟเขียวแล้วนะครับผมเราแค่เหยียบคันเร่งส่งนะครับรถมันก็จะไหลเลยนะครับผมอันนี้คือข้อดีของ auto brake hold นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมตรงนี้นะสามารถปิดได้นะครับสมมุติว่าในกรณีที่มันรบกวนมากๆนะครับก็ปิดได้ตรงนี้โหมดการขับขี่นะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับผม ส่วนตรงนี้เป็น ESP ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับผม ตรงนี้ใช้งานตลอดนะผมแนะนำให้ใช้งานตลอดนะครับผม มีควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ลดความเสี่ยงการพลิกคว่ำป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับผมมีออกตัวทางลาดชันมีครบเลยนะครับผมแล้วตัวนี้ที่ผมแจ้งว่าเป็นตัวท็อปของเรานะครับพวกป้องกันการเปลี่ยนเลน Adaptive Cruise Control ตรงนี้สามารถ เว้นระยะห่างจากคันหน้าได้ถึง4ระดับนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานเป็น stop and go ด้วยอย่างที่ผมแจ้งนะครับผมมันก็จะช่วยในเรื่องของ ลดอาการเมื่อยล้านะครับ เวลาขับในเมืองเนี่ยเราแค่ประคองพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็ ทำให้รถมันเนี่ยขับขี่ไปเองอัตโนมัติได้นะครับผมก็ ดีมากๆเลยนะครับผมว่าผมใช้งานแล้วผมรู้สึกว่า มันเสถียรครับมันดีแล้วเราก็ลดอาการความตึงเครียดลดอาการเมื่อยล้าได้ดีนะครับผม แอร์แบ็กมี 7 จุดนะครับ ตรงนี้มีที่หัวเข่าให้ด้วย แล้วก็ ของเราเนี่ยเวลาแตกจะแตกไปถึงด้านหลังเลยนะครับผมพร้อมกับตัวนี้เป็นหลังคาไฟฟ้านะครับ หลังคาสลูปไปถึงแถว 2 เลยนะ ก็ในกลุ่มเดียวกันนะครับในเอเวอเรสต์ของเราเนี่ย จะมีหลังคาไฟฟ้าแล้วก็เบาะแถวที่3นะครับที่ในกลุ่มเดียวกันแบรนด์อื่นยังไม่มีนะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ดีกว่าครับผมระบบมันเยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าคุณผู้ชมนะครับหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเบียร์จะกลับมาตอบนะครับถ้าสมมติว่าเบียร์ยังไม่มีข้อมูลเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาเพิ่มให้นะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวของเบียร์ในครั้งหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมคลิปนี้จนจบนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ